แอร์แบ็กที่ช่วยชีวิตคุณอาจจะทำให้คุณบาดเจ็บหรือถึงขั้นตุยได้ครับ วันนี้ครับเราจะมาเตือนภัยและพูดถึงความปลอดภัยของรถยนต์ที่เพื่อนๆทุกคนนะครับใช้อยู่ณปัจจุบันครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับนั่นก็คือถุงลมนิรภัยนะครับที่ตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่ในรถยนต์นะครับมากกว่า 10 ล้านคันทั่วโลก และรถยนต์ที่อยู่ในไทยที่ได้รับผลกระทบนะครับณตอนนี้มีมากกว่า 500,000 คัน ถุงลมนิรภัยตัวนี้ที่เขาผลิตออกมาครับมีข้อบกพร่องจากชุดแรงดันนะครับที่สร้างแก๊สแอมโมเนียมไนเตรตนะครับเวลาที่ถุงลมมันระเบิดเนี่ยปกติถุงลมมันจะระเบิดออกมา แต่แทนที่ถุงลมจะระเบิดออกมาอย่างเดียวครับตัวชุดสร้างแรงดันตัวนี้ที่มีปัญหา มันจะระเบิดออกมาพร้อมกับถุงลมและสร้างโลหะเล็กๆ หรือชิ้นส่วนเล็กๆนะครับพุ่งออกมานะครับทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือบางเคสนะครับถึงขั้นตุยกันเลยทีเดียว คลิปนี้ครับจึงอยากทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่มีรถได้ตรวจเช็ครถตัวเองนะครับด้วยวิธีง่ายๆครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.checkairbag.com นะครับผมโดยใช้เลขตัวถังของรถที่บ้านนะครับกรอกเข้าไปแล้วก็ไปเลือกแบรนด์รถยนต์ของทุกๆคนนะครับของเพื่อนๆนะครับว่าเป็นแบรนด์ไหนยกตัวอย่างแล้วกันเป็นแบรนด์ Honda พอเข้าไปในแบรนด์ Honda ปุ๊บก็จะเด้งเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Honda ประเทศไทยพอเข้ามาในเว็บไซต์ Honda ประเทศไทยจะมีให้กรอกเลขนะครับตัวถัง 17 หลักของ Honda นะครับโดยเลขตัวถังของรถทุกยี่ห้อจะอยู่ที่ 1 ใบคู่มือทะเบียนรถเล่มสีน้ำเงินอย่างที่2ครับป้ายวงกลมเสียภาษีที่หน้ารถของทุกคนวันนี้เพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยกลับบ้านแล้วรีบไปเช็คเลยถ้าเกิดรถของท่านอยู่ในข่ายรีบนัดเข้าทำการเปลี่ยนแอร์แบ็กนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยส่วนตัวแล้วรถยนต์ที่บ้านที่ใช้อยู่ก็มีเข้าข่ายอยู่แล้วก็ได้ทำการนัดติดตั้งเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับส่วนถ้าใครไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงเช็คไม่เป็นนะครับสอบถามแอดมินได้นะครับหรือมาหาเราได้เลยครับที่วัชรพลออโต้ครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้เพื่อนๆฟรีนะครับว่ารถยนต์ของเพื่อนๆหรือทุกๆท่านนะครับเข้าข่ายที่มีปัญหาดีไหมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับส่งคลิปนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่เพื่อนพี่น้องคนที่เรารักและใช้รถอยู่ทุกคนนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดครับฝากไปด้วยครับวัชรพลออโต้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เช็คครบจบทุกปัญหาที่วัชรพลออโต้ครับ